สวัสดีเจ้าเปื้อนๆวันนี้เราจะมาทำผัดพริกแกงหมูนะเจ้าเดี๋ยวเราไปต้องไปเก็บ โหระพา จากหลังบ้านเราก่อนข้างบ้านเราก่อนนะเจ้าเดี๋ยวเราไปเก็บใบโหระพากันเลยเจ้า เจ้าของเราก็จะมีปลูกเยอะแยะเจ้ามีอ้อยมี ใบเตยมีใบกะเพรามีพริก มีตะไคร้เจ้ามีหอมด่วน มี นี่เจ้าโหระพาของเรา ก็เวลาเฮาเนี่ยกับข้าวเนี่ยกำกินเล็กๆน้อยๆเจ้าเฮาก็ มาเก็บเอาหลังบ้านนี้ นี่ต้นนี้เจ้า ต้นนี้จะ หนักหน่อย เราจะเก็บไปใส่ ผัดพริกแกงเจ้า ผมต้องได้ซื้อได้หานอกเพื่อนๆเราก็ เก็บหลังบ้านเราเนี่ยมีอย่างเราก็ใส่ไป เอาหม้อมันหอมเนี่ยจ้ะ อ่า หลังจากนั้นเราก็จะไปเก็บ ใบมะกิ้วนะเจ้าอ่าแล้วเราก็มาเก็บใบมะกิ้วตอนนะเจ้านี่ เอาใบอ่อนๆตั้งบนนี่เจ้าเพื่อนๆ เดี๋ยวซ่อไม้ก่อน แล้วแล้วเราก็ได้มาแล้วจ้าใบมะกิ้วของเราใบมะกิ้วอ่อนนะเจ้า แล้วเราไปทำผัดพริกแกงกันเลยเจ้าเพื่อนๆ มาเจ้ามาเริ่มวิธีทำกันเลยขั้นตอนแรกเปิดแก๊ส ใส่น้ำมันลงไปเจ้า น้ำมันใส่พอประมาณนะเจ้า เราก็รอน้ำมันเดือดแป๊บหนึ่งนะเจ้ารอน้ำมันร้อน แป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาใส่ หอมขาวนะเจ้า น้ำมันร้อนเราใส่ หอมขาวไปเลยเจ้า คั่วให้หอมขาวมันหอมหอม ผัดพริกแกงนี่ ก็เป็นเมนูง่ายๆแห่เมนูหนึ่งที่ถ้าเพื่อนๆพี่ๆทำกับข้าวบ่เป็นนะเจ้าเนี่ยกำกินบ่เป็นนะ แนะนำ ทดลองทำผัดพริกแกงเจ้าพอหอมมัน หอมขาวมันหอมเนาะ เราก็ใส่พริกแกงลงไป คั่วพริกแกงให้หอมหอมอย่างกันเจ้า หอมขาวนี่เราบ่ต้องคั่วจนมันออกเหลืองด้วยละเจ้าให้มัน ใส่กับพริกแกงแล้วให้มันเหลืองไปด้วยกันเนาะ อ่าแล้วก็เราก็ คั่วพริกแกงให้หอมหอม อ่ากินมาแล้วเจ้า กินได้แล้วเจ้าแล้วหลังจากนั้นเราก็จะใส่ หมู เนี่ยเจ้าใส่หมูลงไป ขออนุญาตใช้มือนะเจ้า หมูนี่แล้วแต่ชอบนะเจ้า แต่ว่าเราชอบกินผักเราก็เลยใส่ผักเยอะกว่าหมู อ่าเราก็ รวนหมูให้มันสุกๆ เดี๋ยวมันพริกแกงมันจะติดกระทะนิดหน่อยให้เติมน้ำได้เลยนะเจ้า มันจะได้บ่ไหม้หม้อ อ่า รวนหมู รวนหมูให้หมูสุกนะเจ้าแล้วก็ เราก็ใส่ มะเขือยาวลงไปเลย ใส่มะถั่ว แล้วก็ มะเขือ จะ พริกไทยจะ พริกไทยกระชายใส่ไปเลยมันจะได้ สุกพอๆกัน แต่จริงๆผัดพริกแกงเปิ้ลไม่ใส่นะเจ้ากระชายกับไม่พริกไทยนะแต่ว่า เขาแค่ลองเขาเลยใส่ แน่คน ใส่น้ำเพิ่มนิดหน่อยนะเจ้า เพราะว่าเราต้องรอมะเขือมันสุกเลยเนาะเราต้องใส่น้ำเพิ่ม เราก็ใส่ คนอร์ไป ครึ่งช้อนชา ใส่แม็กกี้ไปนิดหน่อยนะเจ้า เพราะว่าพริกแกงมันก็มีน้ำพริกมันก็มีเครื่องปรุงรสอยู่แล้วเนาะ เราก็ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเราจิ้มเอาก่อนเจ้า อืม เพื่อนเหมาะเลยใส่แค่นี้ แค่นี้ สุดยอดมะกล้วยเตะเจ้า กินมันหอมต่องมันหอมมันขยากินข้าวเจ้า เอาให้มะเขือมันสุกสักกำนะเจ้าเพื่อน บ่ต้องเอาสุกหนักนะเจ้ามันจะหนุ่มเอาหมอกกรอบๆเนี่ย แอบเดือดได้ติดนะเจ้าใส่พริกลงไป ใส่ใบมะกิ้ว ใส่ใบโหระพา บ้านเฮาลงไปเจ้า โกนให้เข้ากันนะเจ้า เรียบร้อยเจ้าเพื่อนๆปิดแก๊สได้เลย ผัดพริกแกง โอ้ เอามันหมดเลยเจ้า ตักให้มันเสียงๆ เรียบร้อยเจ้า ผัดพริกแกงของเฮาไปกินข้าวกันเลยเจ้า